หลังจากที่เกิดเหตุที่ห้างพารากอน
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานครับมีคนใช้อินสตาแกรมคนหนึ่งโพสต์รูปอาวุธปืนขนาด
อืม ค่ะ
9 มม.แล้วก็แมกกาซีน
อืม
2 อันนะบรรจุอยู่ในกล่องคืออยู่ในภาพเดียวกัน แล้วก็ระบุข้อความประเด็นตรงข้อความนี่แหละท่านผู้ฟังเขียนว่าเดี๋ยวเจอกันเซ็นทรัลเวิลด์คือพอโพสต์มาแบบนี้ในช่วงเวลาที่มันหน้าสิ่วหน้าขวานคนยังไม่หายตกใจกับเหตุการณ์ที่ห้างพารากอนเลยนะฮะก็เลยทำให้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ณวันนั้นเลยนะครับต้องเพิ่มมาตรการคุมเข้มลูกค้าเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาตำรวจไม่หยุดเลยนะครับก็คือหลังจากได้สืบทราบข้อมูลไปแกะรอยจากบัญชี แล้วก็ไปหาข้อมูลว่าใครเป็นเจ้าของ บัญชีใน IG ส่วนนี้ที่มีการโพสต์ภาพออกมาตำรวจสภ.เมืองสระแก้วนำหมายค้นศาลเยาวชนและครอบครัวไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งแล้วก็นำตัวเยาวชนเป็นแค่เยาวชนด้วยมีชื่อเล่นว่าซัมเมอร์ไปสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหากระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะเนื่องจากว่าทำให้เกิดความเดือดร้อนและตื่นตกใจกลัว